สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะ แต่งตัวรอเจนซี่นะคะ ไทยจะไปดูที่พักอีก4ที่นะคะ ถ้าสามารถที่จะถ่าย ได้ไทยจะพยายามถ่ายให้ดูนะคะ หรือว่าถ้าถ่ายไม่ได้นะคะ อาจจะได้แค่วิวเนาะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตชีวิตเมาส์มอยให้ฟังนะคะ ไม่มีอะไรหรอกไร้สาระไปก่อนนะคะ ก็ อยากจะเอาเคล็ดลับ ในความอึดมาแชร์เพื่อนๆค่ะ เผื่อเพื่อนๆ <laughs> ที่ยังไม่รู้หรือว่ารู้แล้วนะคะ มาฟังให้หน่อยนะ <laughs> วิวสวยมากค่ะเพื่อนๆ ขออนุญาตใส่แว่นตานะคะ เวลาแดดนะคะ มันแรงมันจ้ามากค่ะ ครึ่งอายุแล้วเนาะให้อภัยหน่อยเถอะ <laughs> แต่เวลาที่มันไม่มีแดดนะคะ มันก็สบายอยู่ค่ะ ลมแรงแล้วก็หนาวมากค่ะ ก็ออกมาคุยกันนอกบ้านนะคะ ก็ไทยจะมาบอกความอึดนะคะ ในการเดินทางนะคะ เคล็ดลับนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ เดินทางแล้วรู้สึกเพลีย รู้สึกปรับตัวไม่ได้นะคะ ไทยจะแชร์ค่ะ เคล็ดลับของไทยนะคะ ถ้าสมมุติว่า ปลายทางของเรานะคะ เป็นกลางคืนนะคะ ให้เพื่อนๆนอนไปเลยค่ะ นอนพอไปถึงนู่นนะคะ ให้พยายามรีบตื่น แล้วเราก็จะสดชื่น นะคะ เวลาเราตื่นทางนู้นกลางคืนใช่ไหมคะเพื่อนๆ เราก็จะรู้สึกชื่นนะคะ เราจะได้ไม่งัวเงีย แล้วก็อย่านอนเยอะ ไปถึงนู่นแล้วเราค่อยนอนอีกที แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นกลางวัน ให้เพื่อนๆนอนไปเลย แต่ก่อนจะถึงให้ตื่นก่อนนะคะ แล้วให้ทำความสดชื่นกับตัวเอง เอ๊ะ งงไหมเนี่ย <laughs> พูดเองงงเองนะคะเพื่อน <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไม่รู้แหละอย่างนั้นแหละก็คือพยายามนอนนะคะนอนบนเครื่องเท่าที่เพื่อนจะนอนแล้วก็ทานอาหารนะคะแต่ไม่ใช่ว่านอนแล้วเพลียง่วงเหงาหาวนอนเศร้าซึมไม่ใช่นะคะนอนแล้วให้รู้เวลาที่เครื่องจะลงพอเครื่องจะลงเพื่อนๆต้องพร้อมที่จะลงด้วยความสดชื่นนะคะหรือว่าถ้าเพื่อนๆจะต่อเครื่องเหมือนที่ไทยต่อนะคะ ให้เพื่อนๆเตรียมความพร้อมและก็สดชื่นนั่นคือ เป็นการเดินทางที่สนุกและก็พร้อมเสมอนะคะ ก็ เป็นเคล็ดลับของไทยนะคะส่วนอากาศหนาวๆบางคนเพื่อนๆบอกว่าโอ้ยหนาวเป็นหวัดปรับตัวไม่ได้นู่นนี่นั่น บอกเลยนะคะเพื่อนๆวิตามินซีนะคะจะเป็นตัว500มิลลิกรัมหรือว่าตัว1,000มิลลิกรัมนะคะเพื่อนๆอัดไปเลยนะจ๊ะจะเป็นเม็ดหรือจะเป็นแบบฟองฟูที่ผสมกับน้ำนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ดื่มไป วันละเม็ดนะคะ แล้วพอเพื่อนๆอยู่บนเครื่องนะคะ ถ้าสมมุติว่า เจ้าหน้าที่ที่เขาเสิร์ฟนะคะถ้าเขามีมะนาวหรือว่ามะนาวเหลืองอะไรก็แล้วแต่นะคะขอเขาสักชิ้นสองชิ้นนะคะแล้วก็ ดื่มพร้อมกับน้ำอุ่นๆโอ้ยไม่อยากบอกค่ะเพื่อนๆมันสดชื่น ดีต่อใจมากเลยอ่ะ นั่นนะคะกาแฟน่ะบางทีอ่ะ คอกาแฟก็จริงนะคะแต่บางทีเราเดินทางเยอะๆแล้วถ้าร่างกายเรามันเพลียมันจะทำให้กดสมองเราค่ะเพื่อนๆ ขอเป็นมะนาวดีกว่าเนาะ แล้วพอเพื่อนๆมาถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆก็จัดไปเลย น้ำมะนาว นะคะ มะนาวกับน้ำร้อนนะคะเพื่อนๆมะนาวเหลืองนะคะ ดื่มทั้งวันไปเลยค่ะ นี่ค่ะแข็งแรงอึด คือไม่รู้นะไทยบอกเลย ดีจริงๆดีต่อสุขภาพคือ มันดีหลายๆอย่างนะคะเพื่อนๆระบบขับถ่ายอะไรก็คือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะเราสดชื่นด้วยนะคะ ก็นี่แหละเคล็ดลับเล็กน้อยๆที่ไทยเอามาฝากนะคะ ชมวิวกันต่อนี่มีแดดแล้วค่ะเพื่อนแดดจ้าจ้ามากจ้า ชมวิวไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วก็ฟังเรื่อยเปื่อย <laughs> เรื่อยเปื่อยไร้สาระไปด้วยกันนะคะ สระผมค่ะเพื่อนๆสระผมแล้วทีนี้ ถ้าปล่อยนะมันจะยิ่งเย็นเนาะเพราะมันยังไม่แห้งไงรอให้มันแห้งนิดนึงแล้วเดี๋ยว ค่อยปล่อยนะคะเพื่อนๆ ขออภัยนะแว่นก็ใส่กระจุกก็กระจุกช่วยไม่ได้นะคะแต่ก็พยายามรู้นะคะแต่ก็จะรู้หรือจะแรก็ไม่รู้อะ มองเอาแล้วกันนะคะ แล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆที่ อยากแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้ในการ ทำให้ร่างกายเราอบอุ่นนะคะเพื่อนๆ ก็คือ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มาต่างประเทศนะคะ ไทยแนะนำนะคะ เดี๋ยวนะคะ <laughs> ไทยถือกับไม้ถือนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าจะเห็นแต่หน้าไทยหรือเปล่านะ เพื่อนๆจะเห็นวิวหรือเปล่านะ คือไทยก็ไม่ถนัดแบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันช่วยไม่ได้นะเพื่อนๆนะ ทำใจชมให้หน่อยนะ คือไทยจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆที่เดินทางนะคะ ทำยังไงให้ร่างกายเราอุ่นนะคะเพื่อนๆ ปรับตัวได้เร็ว เสื้อในนะคะ เสื้อในที่เพื่อนๆเอามาถ้ามายุโรปนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆ เห็นไหมแดดมาแล้วนะคะ ดีใจจังเลย เอาหลบอีกแล้ว <laughs> พูดถึงไหนแล้วอ๋อถึงเสื้อใน ก็คือถ้าเป็นเสื้อในนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆเอาเป็นสปอร์ตนะคะ หรือไม่ก็เต็มตัวค่ะ ให้เพื่อนๆใส่ข้างในนะคะ แล้วก็ใส่เป็น เสื้อคอเต่าหรือว่าจะเป็นเสื้อสเวตเตอร์ข้างในนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะแต่งได้แบบหรูหราไม่ต้องมาเหมือน ข้าวต้มมัดนะเพื่อนๆนะ <laughs> ถ้าเราอ้วนแล้วจะมาเป็นข้าวต้มมัดอีกมันก็ไม่ใช่นะเพื่อนๆนะขอสวยนิดนึงเหอะ ก็นั่นแหละค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ถนัดที่เป็นเสื้อในที่เป็น sport bra นะคะ ก็แนะนำให้เพื่อนๆใส่เป็นธรรมดาแล้วเพื่อนๆก็ใส่เป็นเสื้อกล้ามนะคะ เสื้อกล้ามแขนกุด แล้วเพื่อนๆก็ใส่เป็นเสื้อแขนยาวแนบตัว แล้วก็ใส่ ตัวแจ็คเก็ตลำลองอย่างนี้อีกทีหนึ่ง โอ้ย รับรองฮีเตอร์ไม่ต้อง อุ่นจนร้อนเด้อจ้า จริงๆ คือร่างกายเราเดินตลอดทำนู่นนี่นั่นตลอดมันก็ จะอุ่นเนาะเพื่อนๆเนาะแต่ถ้าช่วงตัวเราไม่อุ่นนะเพื่อนๆ มันจะทำให้เราเหมือน หนาวหนาวร้อนร้อนหนาวหนาวร้อนร้อนแบบคนปรับตัวไม่ได้อะค่ะ ก็หนึ่งเคล็ดลับ ที่ไทยนำมาฝากนะคะ <laughs> ก็คือ ไทยนะ จะบอกว่าเดินทางเป็นอาชีพ อุ้ยอย่าพูดว่าเป็นอาชีพค่ะเพื่อนๆอายเขาไม่ใช่นักธุรกิจเนาะต้องบอกว่า เร่ร่อน <laughs> เร่ร่อนดีกว่าเนาะเพื่อนๆเนาะรู้สึกจะเหมาะนะคำนี้ ไปต่อค่ะ <laughs> ไปต่อค่ะ ก็ มันจะอุ่นนะคะเพื่อนร่างกายเราก็จะอุ่นแล้วก็สบาย การปรับตัวของตัวเราก็จะสบายนะคะ แต่งตัวได้สวยๆนะคะ แล้วก็ ไม่ได้รู้สึกหนาว พอเราไม่รู้สึกหนาวนะคะ เราก็จะรู้สึกสบายตัว ไม่เป็นไข้ไม่เป็นหวัดนะคะเพื่อนๆ ก็ ไทยบอกเลยเหมือนที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละ กี่ต่อล่ะ <laughs> ที่ต่อกัน ว้าว แดดจ้า โอ้ย เลิศเลอค่ะ วันนี้มีแดดแล้ว เลิศค่ะเพื่อนๆ ได้ยินเสียงกลิ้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 ง ทั้งม้าทั้งแพะทั้งแกะนะคะเพื่อนๆ เต็มเลยค่ะ อยากจะซูมให้เพื่อนๆเห็นมากเลยนะ แต่เอาหน้าของไทยไปก่อนนะ <laughs> บรรยากาศดีมากค่ะ อากาศเย็นสบาย เดี๋ยวไปดูบ้านนะคะ ไปดูที่พัก 4 ที่นะคะวันนี้ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง แล้วก็จะเอาวิวมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ แล้วก็จะอัปเดตชีวิตเรื่อยๆนะคะ ทำไมยังไงถึงเร่ร่อนมาถึงสเปนนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะอัปเดตชีวิตนะคะ ช่วงนี้ขอให้เพื่อนๆ ฟัง ไร้สาระ <laughs> ไปก่อนนะ <laughs> แล้วก็ ไทยกำลังส่ง ดอกไม้ไปให้เพื่อนที่มาเยี่ยมนะคะ อาจจะช้าหน่อยนะคะเพื่อนๆ แต่ไปเคาะทุกบ้านนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ ให้อภัยในความล่าช้าด้วยนะคะ โอ้ย วิวสวยมาก สวยมากค่ะ อากาศก็ดีมากๆ สเปนน่าอยู่มากค่ะ จะบอกว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยู่มุมไหนของสเปน ทักทายมาหน่อยนะคะ ไทยยินดีที่ได้รู้จักนะคะ